ดชภูมิอินก็จอนทีจอปะเกลังอะสิโลเออินนาอดิหาศาสนากาโตลิกาละคุยแบที่โกละคุยนี่ชื่อจอเบละอุสองอะลออินนาอดิหามีเยอันนเปียบดามิเนอุจสอละงจออดิหาอุดุญุมเลเนกลันติโกซาเลนิมาติโกตาเลเนมีเยเบกลันโคเลงอะลออ่าหุงแต่มึงอดิหามีเยเอดคอนะหาเลงอะสลามาจลีกงจออดิหาก็ยากาและที่ก็โลอาจจะแล้วกว่านิมาตาเนมีเยเบจะเฉลงอะลออินนา หุ่มแต่มังกูดอมาดอเพจนาอุดูนูเลเนกลันซาเลงะกลันซาเลงจอมีเยดขอนะหาดาหาแต่มังเยซูมอตยุจาเลลอตรงอะไรอีเนี่ยเอ็นอดิหาจะลีละคุย อินนาอดิหาจะลีละคุยบทถายดึมือดิชงยมือยซอมาละกูในบทถายคือเยยอยานี่ที่สี่ฮอ สุมเชงากันในบทคือถายดึมือดิชงเปลี่ยนไม่ลออินนางาอ่าอาบาสุมตียุโดนอดิหาที่กโลบิฮอลาหมอญลอนาบัติอินเยซูคริสต์คือละเดเบนะหางาอาชมมาเธองาอาสัวเปียงาและอาและลอ น่าเยซูเอ่อคือละเดมแต่เยซูไปดอกคนงาอ๋ออาชมมาน่านอยหาบัพติสโมปีจิงาลาแล้วก็แอเหมือนน่ะก็นอนูอ่าโปรเฟตเอลียาปีจิงาเหมือนน่ะที่กโปรเฟตยูคือที่กปีจิงาและแอหมองาลออดีหายุมพะฮอลังเงจออดีหาโฮโลจินงาและน่ะเยซูคริสต์เนอายอนเนเดมอนเนเบียมอนเน อาบาทีหุม อ่าอาจจะแล้วก็ยอมาชนแท้แต่มึงคือละเดิมตัวฮอร์โมนน่ะจิงาเบาอู้เถียเปีย น่ามีเยอะเออคนเสียอยู่เน่ยาวดื้อเถียเปียงาและเองอะลออาจจะมีในตัวเองอ่ะอดีหายกังจอพวกไงจอเจอละอาจจะงาและน่ะอดีหาจะลีกไงชนยากันน่ะนบัติเยซูคริสต์อาชมาแบชบานเน เนื้อกาบดาเนี่ยแต่มึงเบามต่อยมต่อชบางอ่ะดอนเนี่ยแต่ชบามึงอ่ะมาม่าชบายอ่ะมิโนเนกว่ามิโนจอเจอละจิงาเอ่ออาจจะเรียกว่าดอมาเงญาเดฮอนะบอบอทีอาเยซูก็ลาในทางซาลังอะลอเยซูน่ะชบานเนี่ยเอฟาทาเอบดามิเนี่ยอายมตอโดลาจิงอ่ะเบาอยู่จินนะโลน่าหุ่มแต่มังเงยอดีหาเยซูเนี่ยเบียมอนเนี่ยอาบาถิวยมอนน่ะเน่ก็ยกูเบเนบตอเทกูญาเบชอซิมตอคุอ่าคุคุเดญาน่าอาคือลามามือเดิมตอชบานญาเลยเธอมีอายอไปชนเทเดฮอคือละเดิมตอฮมองอ่ะอ๋อเธออนุเทียปีจิงอ่ะแล้วตรงอะไร อีน่าเยซูคริสต์อาชมางาสวบเปียงอะไรนะหา ตรงอะไรอายนะหาถึงว่าอายมตสิญญามองอะไรอายมาจิลเนื้อตรงอะไรเยซูมาสิญญามิโตนะหาละมางาลอยิญตรงอะไรนะหามองอะไรอายมามามาอายุเนื้ออะไรนายตานาเยซูคริสต์อาชมาเธองาสวบเปียงอะไรอะไรอ่าคือละเนื้อขวดอย่างไรนะพนางสิ นั่นนมาลองาสวบเปียงอะไรเนื้ออะไรเปตุลูมิตาโลลาโดเนเอ็นงะนอ นูคริสโตเปียงาและรอภาษาไทยปนะพระองค์คือพระคริสตเจ้าเองอ่ะอาจจะไปไอ้กคริสโตเธอจึงอ่ะผู้รับเจอแม่งอ่ะผู้รับเจอแต่มึงเอ่อจะลีในบทเธอก็อยู่ในชบาเลเมเดและเองอ่ะสัมผัสเปียเล่และเถียเองอ่ะรอเธอไม่อายมนะ เฮ้ยผมแต่เงยเยซูเต่าเออน้องฮาโตสีหน้าเทียไอ้เนี่ยสิเดและอาจจะไม่แน่ถ่ายเนี่ยสิชมมาสิญามีสิลอเอชมมายุ่นมาสิแล้วที่ปอนาอายามาเกล่าบดามีแน่ถ่ายเนี่ยสิแล้วไงน่า你称你称别好毛嘞那人啊。耶稣基督咪到那行个叫去啦点到到过呢，娘咪耶稣咪到表毛呢啊，啊就有个个表毛呢啊来那，侬嘛哦来听能啊，啊从嘛来比年呢，啊就来看被ตัดสินลงโทษนั่นก็ลอแต่ขออย่าอย่าบ่า啊从嘛来比แห่อันนาสาสาเอออุกว่าตะขออย่าไปบิตัดแสไม่ดีและโตจามอนเนี่ยงตรงอะไรสมเนงงโอเดละมาดีและลอที่โกเชงโปตรงอะไรเปตุลุมเตามังงะเยซูเชงก็ยอมตก็มาช่วยละงะไอ้มังงะ โนโตโลเอมาชาเลยลอโนมายาเสียโนโตโลโนมาสิญาเลยมองอะไรลองะโตโลมาบีปีและไอ้มองอ่ะน่าเยซูเจน่ะเนซาดาวเยี่ยงอาจนจเลียวและไอ้งะลอ นอนูมีเยอะนูนูจิมันเนื้องาและนอชูหาจินูแต่งาและลออาจิมิเนงายินโยเยซูคริสต์มีตลอฮะน้องงาคริสต์เปียกันเนี่ยตรงอะไรฮะอินโนงานเนี่ยดอ งานเนี่ยเบียมอนเนี่ยดอเฮนมาจังเบทีน่าชมางาแบแฮเนี่ยเฮกุมบิตาเสน่าบิเดลาเลยลอคือลาเดนมามาเยซูสเปียเลยเธอน้ำมามั่นใจงาสิลอเธอมีอายุมาโดเบกาอุมางาเออกาปดามิแน่นอเฮลมบีปีงามบีซีงานนอสภายเปียเลยแล้วอายุตัวเหนือกันเนี่ยลอเอ น่าอาทิฮะเยซูคริสต์จะไปงานสิแล้วนอมาเธออาส่วงงาไปชนเทละหมองอะไรดอกคอละยาโยฮาโยฮาบ้าเน่งาไปชนเทละอะไรไอ้หมองอ่ะอาจิมิเน่ไอ้งานแล้วยินโยที่ปัวนาดิฮา มีเยไปจะมาแล้วก็เลยมีเยดอกคนหามาง่ายจะลีกุดุด้วยที่ปัวนามีเยนำเชญาเจ็บอาจิมิเน่น่ะงาหาเงมองาหาชงมองาหาเนื้อมอมีเยดอกของอาจจะนั้นชนเทละดิอาจิมิเน่งาจิกูจุมญางาจิเงญาแล้วเฮโลไอ้หมองอ่ะที่ปัวนาเฮโลมังงาเยซูคริสต์น่าเจมองอ่ะที่ปัวนาที่เนื้อจันจาบดานายอเจนาโลเยซูอาสวเปียแล้วมาม่าจะสิญญาแรงอ่ะมาม่าสิญญาเธออาชมเลจากาแต่มังเงโนเนอาชมมาเจ้าลีไปเยซูโฮโลโลเลยเออหงว่าจ้าชาแม่ตรงอะไรโนเอมาโดโนฮอเยซูมาม่าสวเปียโนเยซูมาม่าสิญญามาละอายงาเอเดจิพนะเจตางาเอเนจพนะอายสวเปียเมื่อในเยซูที่ก็ขออย่าไปตัดแสนเนี่ยอ๋อโอเดแล้วโอเดแล้วที่นึงอ่ะอยู่เลยมาโอเคหัวหน้าเนจเบสิกเองเราตรงอะไรอย่างเงี้ยมาม่าเยซูสวเปียประสบการณ์กับพระเยซูเจ้าประสบการณ์กับความรักของพระองค์ไงอ่ามียาโซเปียมียานึกกาดิเปียทีนะคือดิเทียเปียเนี่ยเฮ้ยหัวหน้าชมอะไรเจ้าอธิยากังหน้าที่หันเนี่ยเรามาม่าตัวเปียไหมล่ะงานนุ่มภาษาโซเซแล้วเอองานเยซูคริสต์เป็นจะมางานศาสนากาทอลิกาเออละคุยจมางานมียาตัวขอเป็นนะหาเนี่ยมียาไปเออกัมาไปชนแทมา ตัวกันละทีน่ะเยซูอธิษฐานนะเอ้ยงาโซเปียโนเนี่ยโนโนเออเดจิบเนี่ยตาเอองาโซเปียโนโนโนเสียมาละแลหูไอ้นั้นอธิษฐานโยดอกคุณคนต่อมยาเจละงอลอยินเยอธิษฐานมันเตาอ่าอุ้มหยอพอมต่อชบางอลอหอมยากะหอมชบาเธอกูน่ะมีเยอะกันหลังแล้วซองอลออาจจะไม่แน่นะ อาชมาชบังบ่มาเชปังเราเฮ้โนเยซูจงละอ๋องะก็ไม่มีแน่งะพิสุเปเดอ๋อมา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 ชอหายาก็ดูอาเพบอบดามิแน่มีเยอยาโยกานาเปียบดามิแน่โยกานาโลนึมันตาเนี่ยที่ก็ชบังอ่ะหน้าที่หาที่เดือนน่ะอ่าอุ้มยอพอเนี่ยก็ชบางือบาพอบีบีก็ชบาและกาพอเนี่ยก็ชบาและต้องอายินยหุ่มหน้าชบาจดเดือรอต้องอะไรที่หุ่มอดีหายาชบาและอ่ากาดูเผยเดือโลดูดูถึงหน้าเกินละอยู่มั่มตัวยาซาชอเนี่ยมาดูว่ามอพอชมาชบาดีๆไม่รอตรงนั้นแหละอดีหาสาราพอเนจงพอมีเยไปกูเบดามิเนี่ยอายมาก็ดุมดอกก็เลยซาเนี่ยรออย่างเงี้ยเธอมีอีนก็ที่จอปะกลังอ่ะสิรออีนก็จะลีละเพื่อที่หาไปนะหังอ่ะมามานี่เยซูอาซัวเปียน่าอดีหาเยซูมามาสิญามาลา นาอยู่ตาแต่มังเงอดีหาที่นเยซูเดียไปนะหลังปอดอยยคนเนี่ยปังอ่ะเธอมีอาซัวเยซูไปชนแทมองอะไรต้องคอยอย่าบ้านเนี่ยชนแทต้องคอยอย่ากู้เอ่อมาสาเดในบ้านในโตมังเงเราต้องอะไรหอมยาเจที่ปอนะเยซูชนแทยออกมังเงยเบียวแต่มังเงลาแช่ดูแต่มังเงต้องอะไรที่ปอนะนึงมาเนี่ยมาชาติก็แกละที่ปอนะที่ในหน่วยทาเจก็มาเกที่ปอนะฮะเมียชนแทไหมก็ที่ปอนะนึงมานึงมาเหมือนเราความทุกข์ทรมานความยากลำบากความโศกเศร้าอาจจะละว่ามียชนไหมก็เอ๊ะมาเงื้อรอแล้วที่ปอนะที่ตัวเราต้องอะไรอย่างเงี้ยเนื้อจันยาบดามิเนทากู